ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับอีกหนึ่งมหากาพย์ศาสตร์สงครามน้ำลายกันกลางโซเชียลสำหรับเรื่องราวของนักร้องสาวจากเวทีดังอย่างเบียร์เดอะวอยซ์ที่ถูกมองว่าโพสต์แซะพิธีกรรายการดังอย่างหนุ่มกรรชัยว่าผลิตเนื้อหารายการมามีแต่เรื่องผัวเมียจนถูกโยงกันไปต่างๆนานาจนหนุ่มกรรชัยเหลืออดโพสต์หมายศาลเตรียมฟ้อง ซึ่งขณะนี้ไม่ว่าทางสาวเบียร์จะออกมาโพสต์อะไรก็ทำเอาถูกวิจารณ์ในหลากหลายแง่มุมทันที ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดสาวเบียร์ได้เคลื่อนไหวหยุดพักดราม่ามาลงภาพสวยๆที่สนามเทนนิสพร้อมแคปชั่นว่าต้องกลับไปฝึกอีกพอลองตีแล้ว ก็สนุกมากชอบชอบ ซึ่งขณะที่ส่องดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวของสาวเบียร์ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นโดยแคปภาพโพสต์ของนักร้องดังดังพันกรที่โพสต์ว่าตอนอายุ 19 ต้องลุ้นให้เก้าอี้หันส่วนแม่ในตอน 19 กำลังฉลองล้านตลับกับเล่นคอน โดยชาวเน็ตคนดังกล่าวได้เขียนข้อความถึงสาวเบียร์ว่าอย่ารู้จักเดี๋ยวหนักใจ งานนี้สาวเบียร์ได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าว และชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแซะเธอว่าอเพิ่งทราบค่ะยินดีกับเขาด้วยค่ะเพิ่งเห็นตอนมีคนแคปมาให้ดูค่ะเบียร์ไม่รู้จักเขามาก่อนจะริงริงค่ะนักร้องดาราสมัยก่อนที่เบียร์ดูทีวีฟังวิทยุทันมีพี่แคทริยาพี่มาชาพี่นัทมีเรียพี่เสกพี่ทาทายังพี่อ้ำพัชราภาพี่กบสุวรรณันท์พี่เจนี่เทียนโพสุวรรณพี่หนุ่มกรรชัยพี่เมย์เฟื่องอารมณ์พี่ซีศิวัฒน์พี่เอมี่กลิ่นประทุมพี่เบิร์ดธงชัยก็จะประมาณนี้ค่ะที่นึกขึ้นได้ในตอนนี้ และอื่นๆ อีกทั้งชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาอย่างมากมายรวมถึงแปะภาพหมายฟ้องที่หนุ่มกรรชัยใส่ในกรอบทองแล้วโพสต์ลงโซเชียลส่วนตัวอีกด้วย